สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยที่เราจะอาศัยดาวพระศุกร์เป็นหลักค่ะ เนื่องจากดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีในวันที่ เก้า พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ ห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ดาวพระศุกร์ถือเป็นดาวศุภเคราะห์ที่มีความสำคัญต่อแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมาก ดาวพระศุกร์นั้นเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการเงินการทอง ความรักความสวยงาม เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับกิเลสตัณหา ความอยากได้อยากมี และดาวพระศุกร์นะคะก็ยังเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเสน่ห์ด้วย เมื่อดาวสำคัญอย่างดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรยกย้ายราศี ก็ย่อมส่งอิทธิพลต่อแต่ละลัคนาราศีในด้านที่แตกต่างกันไปค่ะ ขึ้นอยู่กับภพเรือนที่ดาวพระศุกร์ได้ไปสถิตอยู่ แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าดาวพระศุกร์ของแต่ละลัคนาราศีนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนอะไร จะให้บทบาทในด้านใด เรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะว่า อิทธิพลจากดาวพระศุกร์ที่ส่งผลต่อตัวคุณนั้นจะเป็นเช่นไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่ทราบว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุล ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดไม่ได้ทราบลัคนาราศีเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะ ดาวพระศุกร์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของตัวคุณ แล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของชาวตุลด้วยนะคะ ในวันที่ เก้า พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ ห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งถือว่าเป็นระยะเวลาเกือบหนึ่งเดือนเต็ม ดาวพระศุกร์ดวงนี้ได้ทำการโคจรยกย้ายออกจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูค่ะนั่นก็คือยกย้ายออกจากเรือนกดุมภะเข้าสู่เรือนสหัชชะของดวงชะตา ดาวพระศุกร์ที่โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะนี้ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรนะคะ ซึ่งคำว่ามหาจักรนั้นหมายถึงความยิ่งใหญ่ มหาจักรหมายถึงการต่อสู้บุกบ่าฝ่าฟัน เพื่อที่จะบรรลุความสำเร็จเพื่อที่จะได้มาซึ่งชัยชนะดังนั้นเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลจะมีความเหนื่อยหน่อยนะคะ เหนื่อยลำบาก ยาก มีเรื่องที่ต้องคิด มีเรื่องที่ต้องเครียด แต่สุดท้ายก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ และมันเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เพราะตำแหน่งที่ดาวประจำตัวได้คือเป็นมหาจักรนั่นเอง ชาวลัคนาราศีตุลคะในช่วงที่ดาวพระศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะนี้ส่งผลดีต่อตัวคุณในหลายๆแง่มุมนะคำว่าสหัชชะหมายถึงสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์สหัชชะหมายถึงเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหาย connection เพื่อนร่วมงานคนที่อยู่รายล้อมรอบตัวคุณสหัชชะหมายถึงการเดินทางหมายถึงการพูดการเจรจาการสื่อสารสหัชชะหมายถึงการซื้อมาขายไปการทำธุรกิจการดิวงานกันจะเห็นได้ว่าความหมายค่อนข้างกว้างเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลท่านใด ที่ทำธุรกิจกิจการสมัยมองว่านี่เป็นจังหวะที่ดีของตัวคุณการติดต่อการเจรจาซื้อมาขายไปการค้าขายการพบปะลูกค้าการติดต่อการประชาสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นดาวพระศุกร์เป็นมหาจักรนั่นหมายความว่าดาวพระศุกร์มีกำลังและดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีตุลมีเสน่ห์ มีเสน่ห์มีออร่ามีความน่าเชื่อถือถ้าเป็นคนเพศหญิงช่วงนี้คุณดูสวยขึ้นมีน้ำมีนวลผิวอวบอิ่มผิวใสขึ้นหน้าตาดูอิ่มฟูขึ้น นะคะรัก รักในการดูแลตัวเอง นะดูแลในเรื่องของเครื่องแต่งกาย ถ้าเป็นคุณผู้ชายช่วงนี้ก็จะดูแลตัวเองมากขึ้นเช่นกันการแต่งตัวก่อนออกจากบ้านส่องกระจกแล้วส่องกระจกอีกมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นคือคุณจะดูดีมีออร่ามีราศีประมาณนี้เลยทั้งเพศหญิงและเพศชาย ยิ่งถ้าชาวตุลท่านนั้นทำธุรกิจหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับการพบปะผู้คนทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเข้าสังคมยังยิ่งมีมุมที่ดี การที่ตัวของชาวลัคนาราศีตุลจะประสบผลสำเร็จได้ในช่วงนี้ให้สังเกตดูนะคะการที่ดาวประจำตัวมาอยู่ในเรือนสหัชชะนั่นหมายความว่าคุณไม่ควรเก็บตัวคุณต้องพบปะผู้คนต้องเจรจาต้องพูดให้เยอะกว่าเดิมแต่คำว่าพูดให้เยอะกว่าเดิมในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าพูดในเรื่องที่ไร้สาระต้องพูดในเรื่องที่เป็นประโยชน์พูดในแง่บวกพูดที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเขาได้ยินแล้วเขารู้สึกดีไม่ได้หมายความว่าไปพูดแล้วฝ่ายตรงข้ามเขารู้สึกแย่หรือมองคุณในแง่ลบอันนั้นก็ไม่เกิดประโยชน์นะคะ ประการต่อมาชาวลัคนาราศีตุลอย่าอยู่กับที่ต้องมีการเดินทางต้องมีการออกไปพบปะผู้คนถ้างานของคุณเป็นงานในออฟฟิศหัวหน้างานบอกว่าเลือกที่จะโทรไปหาลูกค้าหรือเลือกที่จะออกไปพบปะลูกค้าคุณเอาอย่างไรให้เลือกออกไปพบปะลูกค้า อะไรที่มันขยับเขยื้อนร่างกายได้เยอะกว่าให้เลือกสิ่งนั้น แต่ถ้าหัวหน้างานบอกว่าให้เลือกส่งอีเมลหรือโทรไปหาลูกค้าเราก็ต้องเลือกโทรเนี่ยค่ะคือโทรมันขยับเขยื้อนร่างกายได้พูดได้สื่อสารได้ยินน้ำเสียงส่วนการส่งอีเมลมันได้แค่พิมพ์ได้แค่ส่งข้อความ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลต้องเลือกทำในสิ่งที่ active มากขึ้นต้องเลือกทำในสิ่งที่คุณได้ขยับเขยื้อนร่างกายตัวเองมากขึ้นแล้วจะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นต่อตัวคุณซึ่งคำว่ามุมที่ดีสมัยไม่สามารถกะเกณฑ์ได้ว่ามันมาจากด้านไหนมันอาจจะมาจาก connection ของคุณก็ได้มันอาจจะมาจากเสน่ห์ของตัวคุณก็ได้อาจจะมาจากกิริยาท่าทางมารยาทหรือมาจากการค้าขายทำธุรกิจก็ได้ นะคะ ซึ่งมันมาได้จากหลากหลายช่องทาง จังหวะนี้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลค่อนข้างที่จะเจิดจรัสมาก เพราะดาวพระศุกร์เป็นมหาจักร แล้วดาวพระศุกร์ก็ถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์เป็นผลดีต่อดวงชะตา นอกจากส่งผลดีในเรื่องของเสน่ห์การทำมาค้าขายการทำงานแล้วยังส่งผลดีในด้านการเงิน เพราะดาวพระศุกร์เป็นดาวตัวแทนของเงินสด ดาวพระศุกร์เป็นดาวตัวแทนของความรัก เงินดีความรักดี โอ้โห หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่ชาวลัคนาราศีตุลจะได้รับ ถือเป็นหนึ่งในสิบสองลัคนาราศีเลยนะ ที่จะได้รับผลบวกจากดาวพระศุกร์ที่ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ แต่สิ่งที่คุณไม่ควรจะชะล่าใจนั่นก็คือดาวพระศุกร์ถือเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ เมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะแบบนี้อาจจะมีเกณฑ์ผิดใจกันกับคนใกล้ชิดคนใกล้ตัว ทะเลาะเบาะแว้งเกิดเรื่องราวเกิดคดีความ หรือมีเรื่องของผลประโยชน์ที่มันไม่ลงตัวไม่ลงรอย ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องแก้และรับมือนั่นก็คือทำเอกสารทุกอย่างให้รอบคอบและรัดกุม อย่าไว้ใจใคร ถ้ามีธุรกรรมที่สำคัญสำคัญคุณต้องจัดการด้วยตัวเอง และประการต่อมาสิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลจะต้องรอบคอบให้มาก นั่นก็คือดาวมฤตยูณปัจจุบันนี้โคจรสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภซึ่งเป็นบ้านเรือนของดาวพระศุกร์ เมื่อดาวพระศุกร์โคจรไปสถิตอยู่ที่ภพใดเรือนใดย่อมได้รับอิทธิพลจากดาวมฤตยูไปด้วย เพราะดาวมฤตยูขณะนี้สถิตอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระศุกร์ นะคะ ดังนั้นอิทธิพลจากดาวมฤตยูก็จะส่งผลกระทบต่อเรือนสหัชชะได้เช่นเดียวกัน ขณะนี้ดาวมฤตยูสถิตอยู่ที่เรือนมรณะของดวงชะตา ชาวลัคนาราศีตุลหลายคนหลายท่านอาจจะเกิดความกังวล เกิดความไม่มั่นใจไม่แน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของรายรับรายได้และรายจ่าย เพราะการที่ดาวมฤตยูอยู่ในเรือนมรณะมันอาจจะมีเรื่องของการจ่ายเงินไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง การเสียทรัพย์เสียผลประโยชน์ การถูกเอารัดเอาเปรียบ การถูกหลอกถูกโกง ชาวลัคนาราศีตุลต้องพยายามไม่ฟุ่มเฟือยไม่สุรุ่ยสุร่ายและไม่เหมาะที่จะให้ใครหยิบยืมเงินนะคะมันมีโอกาสที่จะถูกเบี้ยวได้แม้ว่าเขาจะนัดหมายคุณดิบดีว่าจะคืนวันนั้นวันนี้แต่สุดท้ายเขาอาจจะไม่ได้คืนตามนั้นก็ได้แล้วคุณอาจจะต้องไปอ้อนวอนขอร้องเพื่อที่จะนำเงินนั้นกลับมาคืนคุณประการต่อมาการที่ดาวมฤตยูโคจรสถิตอยู่ที่เรือนมรณะเนี่ยได้ทำมุมเล็งไปยังเรือนกดุมภะ หลีกเลี่ยงการร่วมหุ้นร่วมลงทุน หลีกเลี่ยงการเอาเงินไปทำอะไรในเรื่องที่มันสุ่มเสี่ยงนะคะจังหวะนี้หลีกเลี่ยงก่อนนะยังไม่เหมาะเท่าไหร่นะคะและการที่ดาวมฤตยูอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยคุณต้องดูแลในเรื่องของการสูญเสียชาวตุลมีโอกาสสูญเสียไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักหรือสูญเสียสิ่งของอันเป็นที่รักสูญเสียสัตว์เลี้ยงอันเป็นที่รักอย่างนี้ก็ได้ไม่ว่าจะเป็นการจากเป็นหรือจากตายชาวตุลมีโอกาสได้เจอ ถ้าคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวคนในครอบครัวมีเกณฑ์ป่วยไข้ไม่สบายก็ต้องดูแลให้เขาให้ดีแล้วเตือนเขาบ่อยๆให้เขาปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของแพทย์ของหมอให้ดีอย่าลืมทานยานะคะแล้วก็ไปตามหมอนัดอย่าเลื่อนนัด หรือถ้าเป็นในแง่ของสิ่งของ ถ้ามีคนมาขอหยิบยืมสิ่งของจากคุณนะคะถ้ายกตัวอย่างง่ายๆเพื่อให้คุณเข้าใจหรือเห็นภาพมากขึ้นนั่นก็คือสมมติว่ามีเพื่อนมายืมกล้องถ่ายรูปไปอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะเสียในจังหวะที่เพื่อนคุณยืมไปพอดีก็ได้นะ นะคือมันมีทิศทางมีแนวโน้มว่ามันจะเสียแล้วแต่พอเพื่อนยืมไปเอาเสียพอดีอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นไปได้นะบางคนมายืมรถเราไปขับเกิดเฉี่ยวชนเกิดอุบัติเหตุต้องรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานามันเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีตุลระมัดระวังให้มากขึ้นก็จะดีที่สุดนะคะถ้าชาวตุลวางแผนทุกอย่างได้ดีและรอบคอบแล้วอุปสรรคปัญหาใดๆที่จะเกิดขึ้นต่อตัวคุณนั้นคุณก็ไม่ต้องกลัวค่ะคุณจะมีไอเดียมีความสามารถมีปัญญาในการจัดการอย่างแน่นอนเพราะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลถือเป็นดวงชะตาที่มีความเข้มแข็งคุณจะได้ประสบพบเจอกับสิ่งที่เป็นมงคลค่ะขอให้คุณคิดดีทำดีประพฤติดีมีจิตใจที่ดีต่อผู้คนและสรรพสัตว์รอบข้างหมั่นทำบุญทำทานหมั่นรู้จักการแบ่งปันและหมั่นที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอสิ่งดีๆเหล่านี้จะทำให้ชาวตุลประสบกับความสำเร็จอย่างแน่นอนท่านใดที่เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ขอให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆให้กับตัวเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆเพื่อที่จะก้าวมาเป็นแรงกระตุ้นเป็นแรงผลักดันให้คุณมีโชคมีลาภมีความสำเร็จสมดังใจปรารถนาค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ